ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้ป้าพี่น้องมาเบิ่ง เทียนพรรษาที่เพิ่นได้รางวัลนะครับเทียนก็สิแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับคือแกะสลักและก็ติดพิมพ์อันนี้ก็คือเทียนที่เพิ่นได้รางวัลครับแล้วก็เพิ่นจะนำมาจอด โชว์ไว้บริเวณรอบทุ่งศรีเมืองนะครับมี หลายรางวัลนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่า สวยงามขนาดใดครับไปครับครับและนี่ก็คือประเภทแกะสลักขนาดกลางนะครับตัวนี้เป็นของอำเภอเขมราฐนะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับตัวนี้ ที่เป็นรางวัลชนะเลิศนะครับของการแกะสลัก เห็นความสวยงามครับด้านนี้จะเป็นนา โอ้เป็นซากนะครับ นักสรีลิงหรือเปล่าครับผมไม่มั่นใจนะครับ ด้านหน้าเป็นหงส์นะครับ เพื่อโดดอบนะครับเป็นเทียนนะครับขนาดใหญ่ขนาดกลางนะครับ มาในช่วงย่ำกลางเว้นก็ยังงามขนาดนี้นะครับย่ำกลางคืนคนที่มีไฟซองนะครับสีเหลืองเฮ็ดให้เทียนมีความสวยงามมากนะครับได้เบิ่งกันครับไปเบิ่งต่อครับ รางวัล ชนะเลิศนะครับขนาดกลางนะครับเห็นว่า ด้าน หน้านี่ครับ สวยงามครับผม พี่น้องหลังจากที่เบิ่งประเภทแกะสลักด้านหลังไปแล้วเดี๋ยวผมสิพา พี่น้องไปเบิ่งประเภทติดพิมพ์นะครับขนาดใหญ่และขนาดกลางนะครับ ไปเบิ่งกันครับความสวยงามก็สิแตกต่างกันนะครับแกะสลักนี่ก็สิเป็นงานที่ใหญ่นะครับเป็นลายใหญ่ส่วนติดพิมพ์นี่สิเป็นความละเอียดมากกว่านะครับในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสิละเอียดมากกว่านะครับเพราะว่ามันประดิษฐ์ประดอยหน่อยนะครับพี่น้องแต่ว่าความยากก็คล้ายๆกันนะครับพี่น้อง เพราะว่าสิขนาดใดก็ยากเบิดนะครับ ไปเบิ่งกันครับ ครับและนี่ก็คือ เทียนนะครับ ประเภทติดพิมพ์นะครับขนาดใหญ่นะครับตัวนี้เป็นของ วัดแจ้งนะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ฮะนี่ติดพิมพ์ขนาดใหญ่นะครับเป็นรางวัล ชนะเลิศรองชนะเลิศนะครับ ครับจะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับนี่ฮะ ประเภทติดพิมพ์นะครับ ครับและนี่ก็คือรางวัลประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางนะครับเป็นรางวัลชนะเลิศนะครับพี่น้อง เป็นเทียนของ อำเภอตะการพืชผลนะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง เป็นลักษณะประเภทติดพิมพ์ครับขนาดกลางนะครับพี่น้อง สวยงามครับ เป็นรูปครุฑนะครับ แล้วก็มีพญานาคโดยรอบด้านหลังเป็นม้านะครับพี่น้อง โอ้สวยงามครับ อันนี้เป็นของ อำเภอเราเสือโกกครับ เราเสือโกกครับ ตัวนี้ได้รางวัลหยังนอเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ อันนี้เป็นชูชกครับพี่น้อง มีช้างเอราวัณนะครับสามหัว นะฮะอันนี้เป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทติดพิมพ์ขนาด เล็กนะครับ เป็นประเภทติดพิมพ์ขนาดน้อยครับพี่น้อง ก็สวยงามคือกันครับ สวยงามทุกวัดทุก อำเภอนะครับ ที่เพิ่นนำมาแข่งขันนะครับ แต่ละ ลำนะครับใส่ ทุนนะครับค่อนข้างที่สิสูงเลยนะครับ ว่ากันเป็นหลักแสนหลักล้านกันพุ่นละครับพี่น้อง กว่าสิได้ เทียนนะครับรถแห่เทียนแต่ละ คันนะครับ เพราะว่าสิทั้งค่าใช้จ่ายด้านแรงงานนะครับ อุปกรณ์นะครับ ค่อนข้างที่สิสูงนะครับ แล้วก็ งานวิจิตรนะครับต้องใส่ความละเอียดกว่าสิแล้วแต่ละลำครับพี่น้อง ที่นำมาเอาประกวดกันนะครับ ตัวนี้เป็นประเภทแกะสลักครับ ประเภทแกะสลักนะฮะ เดี๋ยวเบิ่งกันครับว่าอันนี้เป็นของวัดใดนะครับ แล้วก็ได้ รางวัลอีหยังนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นวัด พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ ตัวนี้ ประเภทแกะสลักนะครับบ่เห็นป้ายเนาะตัวนี้ ครับและวันนี้ก็พาพี่น้องนะครับมาเบิ่งเทียนนะครับเทียนเขานี่ครับจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไปนะครับวันนี้เดี๋ยวเขาสิพาไปเที่ยวไหนต่อเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์ไปด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวอีกว่าไปหม่องไหนนะครับขอบคุณครับ